นิยายเสียง เรื่อง ผมไม่รู้ว่าคุณก็รัก บทที่หนึ่ง ฝากกราบคุณยายด้วยนะบอก แล้วก็บอกทุกคนด้วยว่าพี่คิดถึง พี่ไปก่อนล่ะ แค่นี้ก็กลัวพี่เมฆดุจะแย่ บอกก็ดูแลตัวเองดีๆนะ พี่เป็นห่วง เสียงหวานเจือความเมตตาเอ็นดู เรียกสติสัมปชัญญะของเปรมินให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวอีกครั้ง เขารู้สึกรักพี่สาวคนนี้มากขึ้นเป็นเป็นกอง ที่แอบหนีพี่ชาย ขับรถพาน้องชายคนเล็กมาส่งถึงบ้านสวน ขอบคุณมากครับพี่ฝน ยังไงผมฝากรับหน้าพ่อแม่แล้วก็พี่เมฆให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ ผมจะกลับไปรับโทษทุกสถานเลยครับ เปรมินกลั้วหัวเราะ ทำเอาพี่สาวอย่างปลายฝนถึงกับย่นจมูกใส่ด้วยความหมั่นไส้ เพราะตั้งแต่เล็กจนโต เธอก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีครั้งไหนที่น้องชายคนเล็กของบ้าน จะถูกลงโทษอย่างที่โดนคาดไว้สักที ก็เขาช่างพูด ช่างประจบด้วยถ้อยคำน่ารักน่าเอ็นดู หรือไม่ก็น่าสงสาร ทั้งคุณปราบ คุณพรพิรุณ รวมถึงคุณปราณเมฆผู้เป็นพ่อแม่แล้วก็พี่ชายต้องใจอ่อน ยอมวางไม้เรียวทุกครั้งไป จ้า ไม่ต้องห่วง พี่จะช่วยน้องรักสุดความสามารถ ห่วงตัวเราเถอะ หักอกหักใจเสียบ้าง คิดเสียว่าเป็นกรรมเก่า สักวันคงเป็นวันของเรานะ ปลายฝนมองสบตาน้องชายด้วยแววตาเศร้า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมชายหนุ่มผู้มีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา นิสัยใจคอน่ารัก ความสามารถก็เหลือล้น จึงต้องช้ำรักมานับครั้งไม่ถ้วนแบบนี้ ครับพี่ฝน ผมจะพยายามทำใจให้ได้ครับ พอรถของพี่สาวค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปตามถนนลาดยางสองเลนตามแบบฉบับถนนในชนบท เปรมินก็หันหลังสะพายกระเป๋าเป้ที่เก็บข้าวของยัดใส่มาลวกๆ เดินไปตามทางแคบๆที่เป็นดินสีดำ อัดกันแน่น เพราะผ่านการเดินเหยียบย่ำมาเป็นเวลาหลายสิบปี สองข้างทางเป็นร่องสวนที่เต็มไปด้วยไม้ผลนานาชนิด หากแต่ตอนนี้เปรมินยังไม่มีกระจิตกระใจจะเหลือบตาไปมองดูว่าต้นไม้น้อยใหญ่ที่ขนาบอยู่ซ้ายขวานั้น มันเป็นต้นไม้สายพันธุ์อะไรบ้าง เพราะในหัวใจของเขายังคงว้าวุ่นอยู่กับเรื่องราวบางเรื่อง ซึ่งเป็นสาเหตุให้ตัวเองต้องมาเดินคอตกอยู่กลางสวนกลางร่องในเขตปริมณฑลแห่งนี้ แม้ว่าบ้านเกิดของแม่จะอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงนัก แต่ให้ความรู้สึกเหมือนจังหวัดที่อยู่ห่างไกลหลายพันกิโลเมตร ไกลเกินกว่าจะเดินย้อนกลับไปทางเดิมได้อีก คิดๆดูแล้วเปรมินก็อิจฉาพ่อกับแม่เหลือเกิน แม้ว่าระยะทางจะไม่ไกลมาก แต่มันก็ไม่ได้ใกล้ และก็ไม่ง่ายเลย ที่ชายหนุ่มทายาทนักธุรกิจจากเมืองหลวง จะเดินทางมาพบรักกับหญิงชาวสวนถึงที่นี่ได้ แถมยังเป็นรักแรก และรักสุดท้ายของทั้งสองคนอีกต่างหาก ลูกไม้เหตุใดจึงไม่ตกใต้ต้น ทำไมชีวิตรักของนายเปรมินคนนี้ถึงไม่จบที่ครั้งแรกเหมือนพ่อกับแม่บ้าง ถ้าจะให้นับว่าเปรมินมีคนรักมากี่คน เขาคงตอบไม่ได้ เพราะมากมายเกินจะนับไหว ตั้งแต่ก้าวขาเข้าไปอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย ก็มีหญิงสาวก้าวเข้ามาในชีวิตเขามากมาย ทุกคนเริ่มจากความเป็นเพื่อน พัฒนาไปเป็นคนรัก และจบด้วยการเลิกราทุกครั้งไป บรรดาเพื่อนฝูงต่างขนานนามว่าเขาเป็นคาสโนวาตาใส เป็นผู้ชายประเภทเจ้าชู้เงียบ ไม่กินเหล้าเมายา ไม่พูดจาโผงผางเอะอะ เหมือนเหมือนหนุ่มวิศวะทั่วๆไป แต่ออกไปทางขี้เล่นขี้กวนเสียมากกว่า ประจวบกับเป็นคนหน้าตาสะอาดสะอ้านและยิ้มเก่ง ทุกคนที่อยู่รายล้อมก็มักจะชอบพอเขาอย่างง่ายๆ จึงทำให้ดูเหมือนว่าเขาจะมีตัวเลือกให้เลือกมากมายเกินจะนับไหว แต่ใครเลยจะรู้ว่านายเปรมินคนนี้เจ็บปวดเพียงใด เมื่อไม่อาจทำใจคบหากับผู้หญิงเหล่านั้นได้นานเกินสามเดือนเลย แต่เขามั่นใจว่าตัวเองไม่ได้หลอกลวงใคร หรือเห็นใครเป็นของเล่น การที่มีผู้หญิงหน้าตาดีหุ่นดีแบบสมัยนิยมมาคอยเอาอกเอาใจ แน่นอนว่าผู้ชายคนไหนได้อยู่ใกล้ก็จะชอบพอและหลงรักเขาได้ไม่ยาก ซึ่งเปรมินเองก็รู้สึกแบบนั้น แต่พอคบกันไปนานๆ ความตื่นเต้นและความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้หญิงสาวเหล่านั้นก็จะค่อยๆจางหายไป เขาก็พยายามปรับตัวและรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้อย่างสุดความสามารถแล้ว แต่สุดท้ายมันก็จบด้วยการเลิกรา คงไม่มีผู้หญิงคนไหนทนคบหาผู้ชายแบบเขาได้ ผู้ชายที่ไม่หวานซึ้ง ไม่โรแมนติก ไม่เคยทำให้ตื่นเต้นหวั่นไหว ไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวหรือทำให้รู้สึกเร้าใจ แม้จะอยู่กันตามลำพังในสถานที่และบรรยากาศที่แสนจะเป็นใจก็ตาม อันที่จริงเปรมินเคยพยายามทำแล้ว ในขณะที่กำลังจะกอดจูบกับนางแบบสาวหุ่นเซ็กซี่คนหนึ่งในห้องนอนส่วนตัวของเธอ จู่ๆ เขาก็ผลักเธอออกจากอ้อมแขน แล้วก็ลุกจากเตียงนอน ก่อนจะเดินออกจากห้องไปโดยที่ไม่บอกเหตุผลอะไรสักคำ จะให้เปรมินพูดออกไปได้อย่างไร ว่าหน้าอกสวยๆ กับสะโพกสุดเย้ายวนใจของเธอ ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกตื่นตัวอะไรเลย ยิ่งได้ใกล้ชิดเรือนร่างของผู้หญิงมากเท่าไหร่ ภาพของใครคนหนึ่งก็ยิ่งชัดเจนขึ้นมาในหัวใจ จนในที่สุดเปรมินก็ไม่เปิดใจคบหาผู้หญิงคนใดอีก เกือบหนึ่งปีมาแล้วที่เขาอยู่ในสถานะชายโสด เพราะเปรมินรู้ดีว่าไม่ว่าผู้หญิงที่เข้ามาจะพยายามเอาอกเอาใจและทำเพื่อเขามากแค่ไหน ในหัวใจของเขาก็มีแต่ภัสกร พี่ชายฝาแฝดของภัสรา เพื่อนหญิงคนสนิทที่ใครหลายคนต่างก็เข้าใจผิด ว่าเธอคนนี้คือสาเหตุที่ทำให้หนุ่มหล่ออย่างเปรมินลบลายคาสโนวาออกไปได้ และภัสรานี่แหละที่เป็นตัวจริงของเปรมิน นอกจากจะต้องอึดอัดเก็บงำความลับนี้เอาไว้ในอกแต่เพียงผู้เดียว ที่ปวดร้าวกว่านั้นคือตอนนี้ภัสกรกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงที่เพียบพร้อมอย่างอันนา ในขณะที่ภัสราก็มีข่าวว่ากำลังคบหาดูใจกับเวหา พระเอกดาวรุ่งชื่อดัง ทุกคนในครอบครัวรวมถึงเพื่อนๆ ต่างคิดว่าเปรมินอกหักจากภัสรา แต่ความจริงแล้วเขาอกหักจากภัสกรต่างหาก เปรมินเดินก้มหน้าก้มตามองขี้ดินขี้โคลนสีดำๆบ้าง มองน้ำสีเขียวปนสีเทาขุ่นๆในร่องสวนบ้าง ยิ่งชวนให้หัวใจของเขายิ่งดำดิ่งและขมุกขมัวจนน่าอึดอัด ไอ้หนุ่มที่ไหนมาเดินด้อมๆอยู่นั่น หน้าตาสะสวย ลูกหลานใครกันละวะ เสียงหญิงวัยกลางคนสามสี่คนที่กำลังช่วยกันห่อลูกฝรั่งอยู่ในสวนที่ขุดยกขึ้นเป็นคันดิน ทำให้เปรมินเงยหน้าขึ้น และหันขวับไปส่งยิ้มหวานให้ตามนิสัยของเขา อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เขาพอจะจำได้ว่าสวนฝรั่งทางด้านขวามือนี้ คือที่ดินของยายลิ้นจี่ยายของเขาเอง อีกหน่อยเขาก็คงได้มาทำความรู้จักกับบรรดาลุงลุงป้าป้าที่ทำงานให้กับยายเป็นแน่ การเริ่มต้นทักทายด้วยรอยยิ้มก็น่าจะเป็นการผูกมิตรได้เป็นอย่างดี จะไปไหนละหนุ่ม เห็นเดินทำหน้างงๆ ไปถูกสวนหรือเปล่า สวนฝรั่งฝั่งกันนี้นะของยายจี เลยไปอีกหน่อยเป็นสวนมะม่วงของตาม่วง เออ ก็เดี๋ยวนี้แกเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วนะ ส่วนฝั่งกระโน้นก็สวนกล้วยไม้ตาขุน พ่อนางขิมมันน่ะ เสียงดังฉะฉานแต่จริงใจใสซื่อของคุณป้าในชุดเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินบนศีรษะมีหมวกสานปีกกว้างสวมอยู่ ทำให้เปรมินเผลอหัวเราะออกมาเบาๆ ความเศร้าเสียใจดูเหมือนจะจางลงมาเล็กน้อย แม้จะแค่เศษเสี้ยว แต่ก็ดีกว่าไม่ลดลงมาเลย เขาคิดไม่ผิดที่เลือกมาที่นี่ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างไร วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม แม้เปรมินจะจำเรื่องราวสมัยวัยเยาว์ไม่ค่อยได้นัก แต่ก็จำได้ดีว่าเด็กชายเปรมินจะตื่นเต้นดีใจทุกครั้งที่เทศกาลปิดเทอมเวียนมาถึง ขอบคุณครับป้า ผมจะมาหายายครับ ยายลิ้นจี่ เปรมินยิ้มอย่างภูมิใจ แม่ของเขาเล่าให้ฟังเสมอว่าชื่อเสียงเรื่องความมีเมตตาและความใจกว้างของยายลิ้นจี่นั้นเลื่องลือมาตั้งแต่คุณยายยังสาว จนตอนนี้อายุเกือบแปดสิบปีแล้ว ชาวบ้านก็ยังไม่ลืมเลือน ใครขัดสนเงินทองหรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็มักจะได้ยายของเขาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้เสมอ อ้าว ญาติไรจีหรอกเหรอ งั้นก็เดินดูทางด้วยล่ะ ทางมันแคบ เท่าแมวเดินสวนกันสองตัว เดี๋ยวหัวทิ่มลงร่องแล้วก็ ยายจีแกคง เฮ้ย ไอ้หนุ่มหลบ หลบเร็ว ระวัง เสียงคุณป้าในร่องสวนโวยวายลั่น แถมสองมือก็โบกไปมา ชี้โบ๊ชี้เบ๊เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างกำลังพุ่งมาจากทางเดิน ซึ่งตรงไปยังบ้านของยายลิ้นจี่ที่อยู่ทางซ้ายมือของเปรมิน เขาจึงหันขวับไปมอง เพราะรู้สึกว่าเสียงเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์กำลังแล่นมาหาเขาด้วยความเร็วที่เรียกว่าทะลุนรกก็เป็นได้ เปรมินหลับตาปี๋ คว้ากระเป๋าเป้ที่สะพายหลังมากอดแนบอก ก่อนจะยืนหันหน้าเข้าหาร่องสวน พยายามยืดหลังและเบี่ยงตัวหลบเต็มที่แล้ว แต่ทว่าด้วยแรงลมที่พุ่งเข้ามาทำให้เขาตกใจ จนก้าวเท้าพลาดตกลงไปยังร่องน้ำสีเขียวขุ่นเบื้องหน้า เอี๊ยด ตูม ซวยแล้วไหมล่ะไอ้ขิม ตายเปล่าวะนั่น ภูชิตรีบกระโดดลงจากมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนรักที่จอดเลยจุดเกิดเหตุไปเกือบร้อยเมตร ก่อนจะวิ่งกลับมายืนชะโงกหน้ามองลงไปในท้องร่องตรงบริเวณที่มีดินโคลนสีดำปิดปี๋กระจายขึ้นมาเป็นวงกว้าง แม้จะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น้อย แต่พอเห็นว่าร่างยักษ์ของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายค่อยๆหยัดยืนขึ้นมา ทั้งๆที่มีโคลนเกาะเต็มตัวเต็มศีรษะจนมองไม่ออกว่าชายหนุ่มร่างยักษ์คนนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร จากความรู้สึกผิดก็เลยกลายเป็นความตลกขบขันเสียอย่างนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ขิม ซิ่งดีนัก เอ็งไปดูซิว่ายังหายใจอยู่หรือเปล่า ขี้โคลงขี้โคลนไม่อุดจมูกหมดแล้วนะ ภูชิตหัวเราะร่าก่อนจะดันหลังเขมิกาให้เข้าไปทำหน้าที่จำเลยที่ดี ทีนี้ละบ๊วยให้ข้าคนเดียวเลยนะไอ้ผู้ มาด้วยกันก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบสิ วันหลังจะปล่อยให้เดินให้เข็ด ไม่น่าล่ะ ลุงม่วงถึงไม่ยอมให้เอ็งขับรถ หญิงสาวผิวสีเข้ม รูปร่างผอมบาง หากแต่แข็งแรงและปราดเปรียว เดินทำเสียงจิ๊จ๊ะ เฉียดร่างสูงโปร่งของเพื่อนรักไปหาเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย อย่ามาพูดมาก ข้าไม่อยากจะรื้อฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมาให้นรกมันกินหัว ภูชิตทำเสียงหงุดหงิด เพราะสาเหตุที่พ่อของเขาไม่อนุญาตให้เขาขับขี่ยานพาหนะใดๆ แม้กระทั่งจักรยานก็ยังต้องแอบปั่น มันไม่ได้เป็นเพราะความซุกซนหรือความประมาทของตัวเองเลย แต่เป็นเพราะพ่อเชื่อคำทำนายของหลวงลุงที่วัดต่างหาก ว่าดวงชะตาของนายภูชิตคนนี้จะต้องประสบอุบัติเหตุทางยวดยานพาหนะ จนถึงอาจเสียชีวิตได้ ถ้าหากเจ้าตัวเป็นคนบังคับยานพาหนะนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องอาศัยซ้อนท้ายคนโน้นทีคนนี้ที ไม่อย่างนั้นก็คงได้แต่จำศีลอยู่แต่ในสวนมะม่วงของตามีชัยเป็นแน่ นอกจากคำทำนายที่ไม่ค่อยจะน่าฟังนั่นแล้ว ก็ยังจะตั้งชื่อหลานเหมือนพระเอกละครหลังข่าวอีก ภูชิตแอบบ่นในใจก่อนจะยกมือขึ้นตบปากตัวเองแปะๆ เพราะใจจริงแล้วก็เคารพนับถือหลวงลุงไม่ต่างจากพ่อผู้ให้กำเนิด ไอ้ขิม ไอ้ผู้ อย่าเพิ่งพูดเล่นหัวกันตอนนี้ รีบลงไปดูไอ้หนุ่มเร็วเถอะ เห็นว่ามาหายายจี ไม่ใช่คนบ้านเราด้วย ถ้าเขาเอาเรื่องเอ็งจะว่ายังไง ค่อยยังชั่วถึงไม่ใช่คนบ้านเรา แต่มาหายายจีเขาคงไม่กล้าเอาเรื่องไอ้ผู้หรอก เขมิกาบอกอย่างโล่งอก ไม่ต้องทำปากดี ไม่ได้ยินที่ป้าจุกบอกหรือไอ้ขิม ลงไปพาโจทก์เอ็งขึ้นมาเร็วๆเข้า ด้วยความเคยชินที่ติดตัวมาตั้งแต่จำความได้ ว่าตนเองนั้นมีเขมิกาหรือขิมเป็นลูกน้อง เหมือนกับพ่อของเขาที่มีอาขุนเรืองพ่อของเขมิกาเป็นคนสนิทเช่นเดียวกัน จึงทำให้ภูชิตมักจะสั่งให้เขมิกาทำโน่นนี่อยู่เป็นนิจ แต่โดยมากก็จะเป็นเรื่องไร้สาระ ถ้าเป็นเรื่องสำคัญหรือเรื่องที่ยากลำบาก ภูชิตจะเป็นผู้ลงมือทำและออกหน้ารับผิดแทนเสมอ เขมิกาถึงได้คบหากับภูชิตโดยไม่สนใจคำครหา คำนินทาว่าเธอจ้องจะจับลูกชายผู้ใหญ่บ้านคนดังมาเป็นฝาละมี เขมิกาย่อตัวลงนั่งบนคันดิน มือข้างหนึ่งยึดต้นกระถินไว้พอให้อุ่นใจว่าตัวเองจะไม่ร่วงลงท้องร่องไปอีกคน ก่อนจะยื่นมือข้างหนึ่งให้เปรมินจับและปีนขึ้นมาจากร่องน้ำ ซึ่งบัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นร่องโคลนเสียแล้ว เปรมินทำตามอย่างว่าง่าย เขายกแขนเสื้อเชิ้ตเปียกๆขึ้นมาเช็ดขี้โคลนบนใบหน้าตัวเองอย่างลวกๆ ก่อนจะจับมือเขมิกาและพยายามปีนคันถนนขึ้นมา แต่ทว่าร่างของเปรมินสูงใหญ่กว่าเขมิกามาก ถ้าออกแรงดึงเต็มที่ มีหวังเขมิกาคงจะตกลงมาในร่องน้ำอีกคน ตัวหนักชะมัด ข้าดึงไม่ไหว เอ็งมาดึงคุณเขาสิวะไอ้ผู้ ยืนกิ๊กอยู่ได้ เขมิกาปล่อยมือเปรมินหลีกทางให้ภูชิตเข้ามาทำหน้าที่แทน เอ็งนี่ไม่ได้เรื่องเลยไอ้ขิม ไปไปหลบหลบข้าเอง ภูชิตถกแขนเสื้อทั้งสองข้างขึ้น เผยให้เห็นกล้ามเป็นมัดๆ เขมิกายังอดที่จะแอบมองไม่ได้ แก้มของเธอแดงเรื่อขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็แสร้งทำเป็นไม่ใส่ใจ แต่ไม่ใช่เขมิกาคนเดียวที่สังเกตเห็นต้นแขนขาวๆกับมัดกล้ามที่เรียงตัวสวยอยู่บนท่อนแขนของภูชิต เปรมินลังเลใจเล็กน้อยที่จะยื่นมือไปสัมผัสฝ่ามือหนาของจำเลยผู้หวังดีอีกคนหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับความช่วยเหลือนั้นมาพร้อมกับความรู้สึกแปลกๆบางอย่างที่เกิดขึ้นในหัวใจ เหมือนว่าเขาเคยได้สัมผัสฝ่ามือร้อนๆนี้มาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ดูไม่จืดเลยแฮะ ทั้งเสื้อผ้าทั้งกระเป๋าเละหมดเลย เขมิกายิ้มเจือนๆ มองดูเจ้าทุกข์นั่งเช็ดโคลนดินบนใบหน้าและลำตัวออก ด้วยความที่เลอะเปรอะเปื้อนไปทั้งตัว ยิ่งพยายามเช็ดก็เหมือนยิ่งเลอะเทอะไปกันใหญ่ ผ้าขาวม้าก็ไม่ได้เอามา อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเสียสละเสื้อคลุมให้ ถือเป็นการขอโทษแล้วกัน ภูชิตถอดเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตที่เขามักใส่คลุมกันแดดอยู่เป็นประจำส่งให้ด้วยความเห็นใจ แม้ลึกๆจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเต็มใจก็ตามที เปรมินไม่บ่นว่าอะไร เขารับเสื้อเชิ้ตของภูชิตมาเช็ดที่ดวงตาก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อจะได้มองเห็นหน้าคู่กรณีให้ชัดๆ ก่อนจะไล่เช็ดไปตามใบหน้า ลำคอ ส่วนลำตัวและช่วงขานั้นปล่อยไว้ก่อน เพราะเกรงใจเจ้าของเสื้อ ไม่อยากนำเสื้อสะอาดๆมาทำความสะอาดช่วงล่าง แต่กระนั้นเจ้าของเสื้อก็ดูเหมือนจะไม่ชอบใจสักเท่าไหร่ ดำปิ๊ดปี๋เลย ยกให้เลยก็แล้วกัน ว่าแต่คุณจะเอาเรื่องราวไอ้ขิมหรือเปล่า นี่เราก็ช่วยคุณเต็มที่แล้ว เงินทำขวัญอะไรไอ้ขิมมันไม่มีหรอก แหมแหม คุณภูชิตคะ จะไม่ร่วมกันรับผิดชอบหน่อยหรือคะ เขมิกาบอกเสียงสูง ก็ข้าบอกเอ็งแล้วว่าอย่าซิ่งอย่าซิ่ง เอ็งก็ไม่ฟัง แล้วเป็นไงล่ะ ภูชิตพูดไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้คิดจะโยนความผิดให้เพื่อนรักคนเดียวอย่างที่ปากพูด เพียงแต่เขายังไม่รู้ว่าเจ้าทุกข์ตรงหน้านี้เป็นใคร นิสัยใจคอเป็นอย่างไร จึงอยากจะดูท่าทีไว้ก่อน เกิดชายแปลกหน้าคนนี้รู้ว่าเขาเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้าน แล้วคิดจะเรียกเงินเรียกทองมากมาย เรื่องรู้ถึงพ่อของเขา มีหวังต้องโดนทำโทษสถานหนักแน่ ไม่ต้องเถียงกันหรอกครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรมาก ถ้าจำไม่ผิดบ้านยายลิ้นจี่ก็อยู่ใกล้ๆนี้ใช่ไหมครับ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน แต่คราวหลังพวกคุณควรระวังให้มาก ขี้โคลนพวกนี้อาจจะไม่ทำให้ผมตาย แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆก็คงจะน่าเป็นห่วง เพราะถ้าสำลักเอาพวกแบคทีเรียราจุลินทรีย์ในน้ำเข้าไป เอ่อ พูดไปพวกคุณก็อาจจะไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าระวังหน่อยก็ดีครับ เปรมินอดไม่ได้ที่จะตักเตือนหนุ่มสาวทั้งสองคน เขมิกาถึงกับจุกจนพูดไม่ออก สำนึกในความคึกคะนองของตัวเอง ได้แต่ก้มหน้ารับคำอย่างว่าง่าย แต่ด้านภูชิตเขาไม่ได้ตั้งใจฟังคำว่ากล่าวของชายหนุ่มตรงหน้าแม้แต่น้อย มาบ้านยายลิ้นจี่ คุณรู้จักยายลิ้นจี่ด้วยเหรอ ครับ ผมชื่อหมอก เป็นหลานของยาย แล้วคุณ เปรมินจ้องลึกเข้าไปในดวงตากลมโต ก่อนจะถอนสายตาออกมามองใบหน้าคมเข้มของชายหนุ่มตรงหน้า รู้สึกคุ้นตา แต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหนมาก่อน ไม่รู้ว่าเพราะอาการมึนงงหลังจากตกลงไปในร่องน้ำหรือไร ใบหน้าคมเข้มแต่สะอาดเกลี้ยงเกลา ดวงตากลมโต จมูกคมสัน ริมฝีปากบางกว่าผู้ชายทั่วไป ดูโดยรวมแล้วเหมือนคนนิ่งสุขุม แต่ดูจากแววตาและรอยยิ้มมุมปากแล้ว บ่งบอกว่าเป็นคนที่ซุกซนและเกเรอยู่ไม่น้อย ไม่ใช่แค่เปรมินที่กำลังคิดว่าผู้ชายตรงหน้าคือคนที่เขาเคยรู้จักมาก่อนหรือเปล่า ภูชิตเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน และก็เป็นฝ่ายที่นึกออกก่อน สีหมอก ลูกชายป้าพร หลานชายคนเล็กคนเก่งของยายลิ้นจี่ คนความจำดียืนกอดอก มองชายหนุ่มใบหน้ามอมแมมอย่างไม่ค่อยชอบใจนัก เพราะเรื่องราวความหลังสมัยวัยเด็กยังคงไม่ลบเลือนไป ในละแวกบ้านสวนแถบนี้ ใครๆต่างก็ชื่นชมเอ็นดู เด็กชายผู้ ลูกพ่อม่วง ว่าทั้งน่ารักและเรียนเก่ง สอบได้ที่หนึ่งทุกเทอม ไม่มีเด็กคนใดในหมู่บ้านเทียบชั้นได้ แต่พอป้าพรพิรุณพาลูกๆทั้งสามคนมาเที่ยวบ้านสวนคราใด แม้ว่าความเก่งจะไม่เป็นรองกัน แต่ความน่ารักของเด็กชายผิวขาว แก้มแดงเพราะใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์เมืองกรุง ก็ทำให้เด็กชาวสวนผิวขาวเหลืองแพ้ไปโดยปริยาย ภูชิตยืนกอดอกจ้องหน้าเปรมินอย่างไม่เกรงกลัว ถึงคนตรงหน้าจะเป็นหนุ่มกรุงเทพ ชาติตระกูลดี รูปร่างก็ดูแข็งแรงกำยำกว่า สูงกว่าอีกต่างหาก แต่นี่คือถิ่นของนายภูชิต ลูกผู้ใหญ่ม่วงที่ไม่เคยมีใครกล้าเอาชนะได้ เพราะฉะนั้นถ้าข่มได้ก็ขอข่มไว้ก่อน เปรมินยืนทำหน้างง ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดไปหรือเปล่า แต่ความรู้สึกดีใจที่ได้พบเพื่อนเก่านั้นก็มากพอที่จะทำให้เขายังคงส่งยิ้มตอบกลับภูชิตด้วยความยินดีจากหัวใจ ไอ้ผู้ เอ็งรู้จักเขาด้วยเหรอ เขมิกาผู้ความจำสั้นยืนเกาหัวแกะๆ เพราะตัวติดกับภูชิตมาตั้งแต่จำความได้ ถ้าชายหนุ่มรู้จักใครเธอก็ต้องรู้จักด้วย เอ็งจำไม่ได้เหรอขิม ยายลิ้นจี่มีหลานสามคน คนโตชื่อเมฆ คนกลางชื่อฝน คนสุดท้องชื่อหมอก ตอนปิดเทอมป้าพรถึงจะพามาบ้านสวน ส่วนคู่กรณีของแกก็คือ เฮ้ย จำได้แล้ว ไอ้เด็กเมืองกรุง หน้าขาวปากแดงปานลิงวอก ไม่เจอกันนานเลยนี่หว่า เป็นไง สบายดีไหม ปีกายก็ได้ยินว่ามาเยี่ยมย่าจี่ แต่ข้าติดงานอะไรสักอย่างเลยไม่ได้แวะไปหา เขมิกาเดินเข้าไปตบแขนเปรมินเต็มแรงด้วยความตื่นเต้นดีใจ เวลาผ่านไปเกือบสิบปี จากเด็กตัวขาว เจ้าเนื้อก็กลายเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่กำยำ ต่างจากเด็กบ้านนอกอย่างเธอที่ยังผอมแห้งตัวดำเหมือนเคย เห็นแล้วก็อดดีใจแทนอดีตเพื่อนเล่นในวัยเด็กไม่ได้ ที่ขนาดตกล่องสวนจนโคลนดินเต็มตัว ก็ยังดูหล่อเหลามาดแมนขนาดนี้ หมีภูลูกลุงม่วง กับสายขิม ลูกลุงขุนข้างสวนใช่ไหม ก็ว่าอยู่ว่าทำไมหน้าคุ้นจัง พอจำเพื่อนทั้งสองได้แล้ว เปรมินก็ลืมเรื่องอุบัติเหตุเมื่อสักครู่ไปเสียสนิท ก่อนหน้าที่จะมาบ้านสวน เขายังคิดอยู่เลยว่ามาที่นี่คงจะได้เจอแต่ลุงลุงป้าป้า คงจะไม่ค่อยมีเพื่อนสักเท่าไหร่ กลัวว่าความเหงาจะยิ่งทำให้ตัวเองซึมเศร้า แต่พอได้พบอดีตเพื่อนในวัยเด็ก ความทรงจำที่เคยหลงลืมไปก็กลับมาโลดแล่นอีกครั้ง ความสุขสนุกสนานก็เหมือนจะค่อยๆก่อตัวขึ้นในหัวใจทีละน้อย แม้จะเทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดในหัวใจของเขาก็ตาม อืม ใช่ ผมชื่อผู้เรียกให้ถูกด้วย ภูชิตเน้นชื่อเล่นตัวเองเป็นคำๆ คล้ายจะบอกว่าไม่ชอบให้ใครนำชื่อฉายาสมัยเด็กมาเรียกอีก แม้ว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายเรียกฉายาเขาว่าสีหมอก ก็ตามที ผมกับเพื่อนกำลังจะไปทำธุระ ถ้าคุณไม่เป็นอะไรก็ขอตัวก่อน ไปไอ้ขิมจะยืนยิ้มอะไรนักหนา เดี๋ยวตาม่วงมาเจอก็โดนด่ากันพอดี ภูชิตบอกก่อนจะดึงแขนเพื่อนรักที่กำลังส่งยิ้มและโบกมือลาเปรมินด้วยความตื่นเต้นดีใจไม่หาย เดี๋ยวจะแอบแวะไปหา อย่าลืมบอกย่าจีให้ทำขนมไว้ให้ทีไปก่อนละ เขมิกาเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์กำลังจะสตาร์ทรถ จู่ๆภูชิตก็หันหลัง เดินกลับไปหาเปรมินเพราะเพิ่งนึกอะไรบางอย่างได้ ไปไหนวะไอ้ผู้ เปรมินเลิกคิ้วมองหน้าภูชิตด้วยความสงสัยว่าทำไมเขาเดินหันหลังกลับมาอีก ผมแค่จะมาบอกคุณว่า ไอ้เชื้อราแบคทีเรียจุลินทรีย์ที่คุณว่าน่ะ ผมก็รู้จัก มันร้ายนะ แต่คงไม่ร้ายเท่าคนโดยเฉพาะคนอย่างผม พอพูดจบภูชิตก็เดินกลับไปหาเขมิกา แล้วก็กระโดดขึ้นซ้อนท้าย ก่อนที่เขมิกาจะเร่งเครื่องออกไปด้วยความเร็วไม่ต่างจากตอนที่เฉี่ยวเปรมินนัก เปรมินหัวเราะให้กับท่าทางและคำพูดซื่อๆของภูชิต ช่างเหมือนสมัยเด็กๆไม่มีผิด ไอ้เรื่องโดนดูถูกหรือท้าทายนี่ภูชิตยอมไม่ได้เป็นอันขาด แต่ภูชิตคงไม่รู้ตัวว่าต่อให้ตัวเองเบ่งกล้ามข่มขู่เปรมินท่าไหนก็ไม่เห็นจะน่ากลัวสักนิด ออกจะน่าเอ็นดูเสียมากกว่า เปรมินมองตามหลังมอเตอร์ไซค์รุ่นดึกดำบรรพ์ที่วิ่งออกไปยังถนนลาดยาง ซึ่งเป็นถนนเส้นหลักของหมู่บ้าน จนลับสายตาไป ก่อนจะหันหลังเดินกลับไปตามทางเดินดินที่มุ่งไปสู่บ้านเรือนไทยของคุณยาย ด้วยหัวใจที่เซื่องซึมดังเดิม